สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Trailblazer นะครับ เป็น Chevrolet ติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้สามารถเปิดได้ สาม จุดนะฮะหนึ่งเปิดที่รีโมทนะครับ ดูนะครับ เปิดที่รีโมท กดคลายล็อก สาม ครั้งนะครับ นี่ครับ ช่างกดได้ยินเสียงติ๊ดๆแล้วนะฮะ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งในการเปิดปิดนะครับ จากรีโมท ต่อไปครับตำแหน่งที่สองครับ อยู่ที่ฝาท้ายครับ ให้ช่างกดเลยฮะ อ่า กดทีเดียวนะครับ ได้ยินเสียงแล้วนะฮะ ฝาท้ายจะค่อยๆลงนะฮะ เดี๋ยวต่อไปจะให้ช่างไปกดด้านหน้านะครับ นี่ครับ ฝาท้ายลงแล้วนะครับ ต่อไปมาดูตำแหน่งครับในการกดด้านหน้านะฮะ ตรงนี้ฮะ เราติดตั้งไว้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ใน Trailblazer นะฮะ เดี๋ยวให้ช่างกดครับ ช่างแป๊บนึงครับ กดครับ กดทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกดแช่นะฮะ นี่ครับ ฝาท้ายจะเปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ปิดจากด้านหน้าเลยครับ ช่างปิดเลยครับ กดทีเดียวเหมือนเดิมนะฮะ ฝาท้ายปิดแล้วฮะ เดี๋ยวต่อไปจะให้ช่างเปิดจากฝาท้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวช่างจะเปิดจากฝาท้ายให้ดูนะฮะ เนี่ยตัดแล้วครับ ฟังสัญญาณนะครับ ตัดแล้ว อ่า เปิดที่ตัวฝาท้ายนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ได้ใช้งานได้หลายอย่างเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ช่างปิดผ่านรีโมทนะฮะ แล้วก็เช็คกันหนีบในตัวเลยฮะ ตอนนี้ตัดไปแล้วฮะ เสียงตัดต้องฟังเสียงด้วยนะฮะ กดสามครั้งครับ โอเคครับ เช็คกันหนีบครับ ถ้ามีอะไรขวางอยู่นะฮะ นี่ครับ เช็คกันหนีบ จะเด้งขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปกดผ่านรีโมทอีกทีครับ กดดูช้าๆนะฮะ กดคลายล็อกนะครับ สามครั้ง ได้ยินเสียงแล้วนะฮะ ฝาท้ายจะค่อยๆปิดลงเองนะครับ นี่ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้ Chevrolet Trailblazer นะครับ สนใจที่จะติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ